ศีลห้า ข้อที่ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี เว้นจากการเสพสิ่งมึนเมา จุดมุ่งหมายของการรักษาศีลข้อที่ห้า คือไม่ทำลายปัญญาธรรมในตัวตน ปัญญาธรรมคืออย่างรู้เหตุผล ความรู้เข้าใจชัดเจน อย่างแยกในเหตุผล ดีชั่ว คุณโทษ ประโยชน์ มิใช่ประโยชน์ มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมด้วยปัญญาที่เลิศล้ำอยู่แล้ว ไม่มีใครโง่หรือฉลาดกว่าใคร แต่ความหลงต่างหากที่ทำให้แตกต่างกันและไม่รู้ จึงจำต้องเสริมสร้างความดีให้มาก จึงจะเกิดปัญญา พึงรู้ไว้ว่าคนโง่คนฉลาดนั้นมีพุทธญาณไม่ต่างกันเลย ต่างกันที่หลงและตื่น เท่านั้น ที่ทำให้เกิดโง่หรือฉลาดอานุภาพแห่งปัญญาจึงแตกต่างกันออกไป มนุษย์นั้นถูกอารมณ์ฉันทะบดบัง ทำให้มืด หลง อารมณ์จึงเป็นทะเลทุกข์ของคนทุกชั้นวรรณะ ความรู้และปัญญาจึงแบ่งแยกได้ตรงนี้ เมื่อใครมีอารมณ์เข้าครอบงำก็สามารถกระทำผิดได้ การบำเพ็ญปัญญาคือการรู้จักควบคุมอารมณ์ รู้จักแยกแยะเหตุผล จึงมีสติ รู้เหตุรู้ผล รู้ดีรู้ชั่ว ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ รู้ระงับอารมณ์ต่างๆได้ ผู้ที่ปล่อยจิตปล่อยใจให้อารมณ์ครอบงำ จนสูญสิ้นปัญญาอยู่บ่อยๆ ย่อมสร้างภพชาติของสัตว์เดรัจฉานให้ตนเอง ปัญญานั้นบริสุทธิ์ ปราศจากอารมณ์ทั้งปวง มิทำให้ธรรมยานหันเหไปสู่หกทางแห่งดีหรือชั่ว มีสภาวะแห่งความเป็นกลาง จึงทรงอานุภาพ สามารถตัดทุกข์ทั้งปวงได้ ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงทรงให้สมาทานศีลข้อที่ห้า มิให้จิตมัวเมาตกอยู่ภายใต้อำนาจของน้ำเมาทั้งปวง คนที่ถูกอำนาจน้ำเมายาเสพติดครอบงำ ย่อมขาดสติสัมปชัญญะ ทำให้คิดผิด ทำผิด และหลงผิดได้โดยง่าย ปัญญาธรรมคือธาตุน้ำ น้ำบริสุทธิ์ประเทืองปัญญา น้ำเมาทำลายสติปัญญา เพราะธรรมยานถูกมอมเมา ตายไปแล้ว หากมาเกิดในมนุษย์ก็จะเป็นคนบ้า สติปัญญาฟั่นเฟือน ธาตุน้ำ อวัยวะภายในของคนที่อยู่ตำแหน่ง คือไต มีหน้าที่ขับของเสียในเลือด พืชที่เป็นอันตรายต่อไตเมื่อบริโภคมาก คือหัวหอม รสชาติที่เป็นอันตรายต่อไตคือรสเค็ม อานิสงส์สามสิบห้าประการของการรักษาศีลข้อที่ห้า หนึ่ง รู้กิจการอดีต อนาคต ปัจจุบันได้รวดเร็ว สอง มีสติตั้งมั่นทุกเมื่อ สาม มีปัญญาดี มีความรู้มาก สี่ มีแต่ความสุข ห้า มีแต่คนนับถือยำเกรง หก มีความขวนขวายน้อย หากินง่าย เจ็ด มีปัญญามาก แปด มีปัญญาบันเทิงในธรรม เก้า มีความเห็นถูกต้อง สิบ มีศีลบริสุทธิ์ สิบเอ็ด มีใจละอายต่อบาป สิบสอง รู้จักกลัวบาป สิบสาม เป็นบัณฑิต สิบสี่ มีความกตัญญู สิบห้า มีกตเวที สิบหก พูดแต่ความสัตย์ สิบเจ็ด รู้จักเฉลี่ยเจือจาน สิบแปด ซื่อตรง สิบเก้า ไม่เป็นบ้า ยี่สิบ ไม่เป็นใบ้ ยี่สิบเอ็ด ไม่มัวเมา ยี่สิบสอง ไม่ประมาท ยี่สิบสาม ไม่หลงไหล ยี่สิบสี่ ไม่หวาดสะดุ้งกลัว ยี่สิบห้า ไม่บ้าน้ำลาย ยี่สิบหก ไม่งุนงง ยี่สิบเจ็ด ไม่มีความแข่งดี ยี่สิบแปด ไม่มีริษยา ยี่สิบเก้า ไม่ส่อเสียดใคร สามสิบ ไม่พูดหยาบ สามสิบเอ็ด ไม่พูดเพ้อเจ้อไร้ประโยชน์ สามสิบสอง ไม่เกียจคร้านทุกคืนวัน สามสิบสาม ไม่ตระหนี่ สามสิบสี่ ไม่โกรธง่าย สามสิบห้า ฉลาดรู้ในทุกสิ่งที่เป็นประโยชน์และในสิ่งที่เป็นโทษ ผลกรรมของการละเมิดศีลข้อที่ห้า ผู้ใดเสพสุรายาเมาตายแล้วย่อมทำให้ไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัย วิบากกรรมอย่างเบาที่สุดแก่ผู้ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็คือเป็นบ้าปัญญาอ่อน ผลกรรมในชาติต่อๆไป หนึ่ง สมองทึบ ขี้หลงขี้ลืม เรียนไม่เก่ง อ่านหนังสือไม่จำ สอง เกิดในตระกูลที่โง่เขลาเต็มไปด้วยอบายมุข สาม หากกรรมหนักจะเกิดเป็นเอ๋อ ปัญญาอ่อน โรคสมอง สี่ ลูกหลานสำมะเลเทเมา ลูกหลานติดยา ห้า เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ขาดสติมีแต่ความประมาท หก มักถูกมอมเมาให้หลงไหลในสิ่งผิดได้ง่ายๆ หนทางทุเราต้องตั้งสัจจะว่าจะเลิกเหล้าเลิกเมาเลิกยา ไม่จำหน่ายจ่ายแจกของมึนเมาและยาเสพติดทุกชนิด หมั่นให้ธรรมทานวิทยาทานให้ปัญญาความรู้แก่คนทั่วไป หลักคำสอนของมหายาน ศีลข้อที่ห้า คือสุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี แปลว่าห้ามดื่มสุรามึนเมาใช่หรือไม่ แต่ถ้ามีการจัดงานศพขึ้นมา มีการดื่มไหม มีงานเลี้ยงฉลองดื่มไหม รับปริญญาดื่มไหม แล้วอย่างนี้เราเป็นพุทธศาสนิกชนได้อย่างไรกัน ขนาดเราทุกๆคนมานั่งเก้าอี้สบายๆ แล้วยังนั่งตัวตรงๆไม่ได้เลย ยังบังคับตนเองไม่ได้เลย ขอถามว่าเราจะสามารถบังคับตนเองไม่ให้ดื่มสุราได้หรืออย่างไรกัน เพราะฉะนั้นเหตุใดจึงห้ามดื่มสุราเสพสิ่งมึนเมาล่ะ ใช่หรือไม่ว่าหลังจากที่เราดื่มสุราเข้าไปแล้ว ทำให้เราขาดซึ่งสติสัมปชัญญะตลอดเวลา หลังจากที่เรานั้นดื่มเข้าไปแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะเหตุนี้จึงทำให้โรคนี้วุ่นวายอยู่อย่างนั้น โทษสุรายาเมา กินแล้วภาคภูมิใจ เบียร์คนไทยทำเอง สโลแกนบทนี้เราคงรู้จักและคุ้นหูกันดี เมื่อไม่นานมานี้เคยตกเป็นข่าวอย่างครึกโครม เนื่องจากมีกระแสต่อต้านและหลายฝ่ายออกมาประท้วง วิพากษ์วิจารณ์โฆษณาชิ้นนี้อย่างสาดเสียเทเสีย อาทิเช่น น่าจะร้องว่ากินแล้วโง่งมงาย เบียร์ทำลายคนกิน มากกว่าจะร้องกินแล้วภาคภูมิใจ ดื่มของมึนเมามันน่าภูมิใจตรงไหนกัน ไอ้ที่โฆษณาหลอกคนไทยว่ากินแล้วภาคภูมิใจนะ หลอกคนบ้านนาอีสานไม่ได้แล้ว เพราะเขารู้แล้วว่าชีวิตแบบพอดีพอเพียงที่เขาอยู่เขาเป็นกันในวันนี้มันน่าภูมิใจมากกว่าเยอะ กินแล้วภาคภูมิใจอะไรกัน กินแล้วก็ไม่เคยภูมิใจสักที มีแต่เมากะอ้วกอยู่แค่นั้น กินแล้วภาคภูมิใจได้สร้างค่านิยมผิดๆให้กับเยาวชนไทยอย่างมากมาย น่าเอาไปตัดหัว วิทยุโทรทัศน์พูดล้วนโกหกพกลมให้เห็นชั่วเป็นดีตลอดเช่น ความสุขที่คุณดื่มได้ คนไทยหรือเปล่า กินแล้วภาคภูมิใจ เขาใช้เงินเป็นพันล้านเพื่อเรื่องพวกนี้ เพื่อจะไปล้างสมองคน โฆษณาว่ากินแล้วภาคภูมิใจ ก็รู้แล้วว่าต้องการมอมเมาคนทั้งชาติตั้งแต่ยังไม่เมา ใครไปภูมิใจกับเขาว่าผลิตน้ำเมา มันก็เหมือนกับผลิตยาบ้ายาอีนั่นแหละ อย่างนี้แถบชายแดนพม่าไม่ออกมาประกาศตัวว่าภาคภูมิใจบ้างหรือ นี่จะขยายกิจการใหญ่โตเข้าไปอีก หาผลประโยชน์จากความหายนะของสังคม อย่างนี้ไม่น่าปล่อย ประเทศชาติยังไม่ถึงขนาดจนมุมสิ้นหวังขนาดต้องมาเชิดชูของพวกนี้หรอก ของดีๆเรายังมีขายให้ทั่วโลก กินแล้วภาคภูมิใจ หรือกินแล้วโง่งมงาย อย่าให้ใครมาจูงจมูกให้หลงเชื่อคล้อยตามเขาไปได้ง่ายๆ เราอาจตั้งคำถามว่า ทำไมในภาพยนตร์โฆษณาเหล้าจึงไม่มีภาพคนเมานั่งอาเจียนอยู่ข้างถนน คนเมาชกต่อยทะเลาะวิวาท คนติดเหล้าถูกหามเข้าไปรักษาโรคตับแข็งในโรงพยาบาล คนเมาขับรถพบอุบัติเหตุตายสยอง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทุกวัน ทั้งที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ภาคภูมิใจไหม ยอดคนไทยขี้เมาเพิ่มกระฉูด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ภาคภูมิใจไหม คนไทยดื่มเหล้ามากเป็นอันดับห้าของโลก โดยเฉพาะในเด็กและสตรี เพียง เจ็ด ปี กลุ่มวัยรุ่นหญิงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี ดื่มเหล้าเบียร์เพิ่มขึ้นเกือบ หก เท่า ภาคภูมิใจไหม หากลูกหลานกลายเป็นคนขี้เมา ภาคภูมิใจไหม หากเกิดทะเลาะทุบตีภายในครอบครัว ภาคภูมิใจไหม หากเกิดอุบัติเหตุจากพวกเมาแล้วขับ ภาคภูมิใจไหม หากหมดตัวเพื่อจ่ายค่ารักษาพิษเหล้า ก่อนอื่นมาดูสถิติแห่งความภาคภูมิใจกัน คนไทยดื่มเหล้ามากเป็นอันดับห้าของโลก ยอดผู้ป่วยมะเร็งพุ่ง ระบุชัดเหตุมาจากเหล้า กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผย คนไทยเป็นโรคมะเร็งตับจากพฤติกรรมดื่มเหล้าจัด ทำให้ตับแข็งเรื้อรังจนกลายเป็นมะเร็ง อีกไม่ช้ามะเร็งตับจะมาแรงเป็นอันดับหนึ่ง เหตุหลักมาจากการดื่มเหล้า ในประเทศไทยล่าสุดพบการตายจากมะเร็งมากเป็นอันดับหนึ่งแซงโรคหัวใจและอุบัติเหตุ เตือนนักดื่มเบียร์เสี่ยงเนื้องอกในลำไส้ ดอกเตอร์โจเซฟ ซีแอนเดอร์สัน จากมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา รายงานผลวิจัยจากผู้ป่วยที่มีภาวะเนื้องอกในลำไส้ สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ให้ข้อมูลตรงกันว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะเบียร์เป็นประจำทุกวัน ชาวฟินแลนด์เสียชีวิตด้วยแอลกอฮอล์มากกว่าโรคอื่น นักวิจัยได้ศึกษาพบว่าในปัจจุบันนี้แอลกอฮอล์กลายเป็นสาเหตุต้นๆของการเสียชีวิตของชายชาวฟินแลนด์ นิราศปรโลกตอนผลกรรมแห่งการเสพสุรายาเมาในยมโลก ชายหนึ่งถูกน้ำกรดราดรดร่าง ไหม้คอขาดคร่ำครวญกลางสวนหลวง ไหลเข้าปากครากเปื่อยเรื่อยลงทรวง เจ็บปานป่วงปวดท้องเนื้อพองพัง กัดตับไตไส้พุงถุงอัณฑะ แผลเวอะหวะแหว่งโหว่พ้นผิวหนัง ไส้เรี่ยราดขาดวิ่นกลิ่นเหม็นจัง ทั่วไหล่หลังหนังลอกปอกเปิกไป บาปดื่มเหล้าเมายาอาละวาด เข้าพิฆาตเข่นฆ่ามิปราศรัย ตีพ่อแม่แก่เฒ่าด้วยเมาใจ น้ำกรดไหลลวกร่างครางระงม